ค่ะและในลำดับ
หนึ่งสมัยเราก็จะมีการแค่2 ปีนะครับ คือปี 2568 ถึง 2500 ได้รับพลังของนักธุรกิจรุ่นใหม่หรือ YEC ด้วย นะซึ่งวันนี้เราก็จะมีการเปิดตัวคณะกรรมการ YEC เช่นเดียวกัน เป็นกลุ่มใหญ่เลยนะถือว่าเป็นแรงสำคัญ ที่เป็นพลังอีกหนึ่งแรงแล้วก็เป็นอนาคตที่มาช่วยกันขับเคลื่อน ไม่ใช่เฉพาะองค์กรหอการค้าแต่เพียงเดียว แต่ก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์คาพยพในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ด้วย เศรษฐกิจและสังคมต่างๆเป็นส่วนหนึ่งของการที่เรามารวมตัวกัน ของการใช้ชีวิตในจังหวัดเชียงใหม่ ยังมีอีกหลายๆเรื่อง ที่เราจำเป็นจะต้องช่วยการพิจารณา ช่วยกันขับเคลื่อนซึ่งวันนี้ก็จะเป็นโอกาสดีนะครับที่ผมก็จะได้มีการนำเสนอ วิสัยทัศน์ภารกิจ รวมทั้งยุทธศาสตร์ต่างๆที่เราวางแผนจะขับเคลื่อนภายใน2 ปีนี้ กระผมและคณะกรรมการหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ตลอดจนเจ้าที่หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ทุกท่านเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่ขับเคลื่อนองค์กรให้เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม และหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า จะได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากทุกท่านเหมือนเช่นที่ท่านมาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ร่วมมาในงานวันนี้เช่นเดียวกันครับ
ทุกท่านสำหรับ สมัยที่ 25 ก็ เป็นภาระที่ถ้าจะบอกเป็นหล่อๆก็ได้หล่อๆ2 ปี แต่มันไม่ใช่แค่นั้น แต่เมื่อเรามีโอกาสแล้วนะผมอยากให้2 ปีที่สมัยนี้ ท่านร่วมมือกับทุกภาคส่วน ภาครัฐเนี่ยผมชวนทำกับท่านเต็มที่เลยนะภาคธุรกิจภาคการค้าภาคบริการหรือภาคเกษตรภาคประชาชนวัยรุ่น ท่านคือ กลุ่มคนที่มีพลัง ผมจะบอกว่าเหนือกลุ่มอื่นเนี่ยกลุ่มอื่นน้อยใจเอาใช้คำว่าไม่แพ้กลุ่มอื่นไม่น้อยกลุ่มอื่นนะตั้งฉายาว่าเมืองปราบเซียน ผมมั่นใจว่าทุกท่านเป็นเทพ ที่ผ่านได้หมดมีโอกาสสูงผมบอกกับทุกองค์กรในทุกระดับการออกการงานทุกท่าน มีศักยภาพสูงมากเพียงพอและยิ่งได้ระดับยังไงก็ไม่มีวันเท่าภาคบริการภาคการค้าหรอกแต่ถ้าทำให้เขามีรายได้มากขึ้น สังคมมันจะไปกันได้แบบมีความสุขขึ้นกันและกันนะก็อันนี้คือการบ้านถามว่าผมไม่ได้โยนภาระให้ท่านเดียวผมช่วยท่านเต็มที่แน่นอนแต่ผมบอกว่าผมสนับสนุนและผมจะช่วยอย่างหลังท่านท่านช่วยทำจนสำเร็จอะไรที่บอกเกินผมในฐานะผู้นำหน่วยงานของรัฐก็ ให้คำมั่นกับท่านว่าผมจะยืนอยู่กับท่านเดินไปกับท่านจับมือไปกับท่านนะในการทำให้เชียงใหม่เดินไปข้างหน้า และบอกอีกคำว่า ในวันเวลาที่เกิดวิกฤตที่จะต้องถูกท้าทายถูกด่าผมจะเดินออกหน้าอยู่แต่ผมรับแทนท่านชนแทนท่านตลอดแต่ท่านต้องไม่ทิ้งผม
พร้อมกันนี้เรายังมีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่จะได้มอบของที่ระลึกให้กับทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มอบ
เรื่องของรู้แล้วก็ติดตามข่าว SME ได้ข้างนอกด้วย
สมัยที่ 25 ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ร่วมพัฒนาแล้วก็ร่วม ตอบสนองนโยบายแล้วก็วิสัยทัศน์ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะสำหรับ
ไปทำ ESG ให้โรงเรียน เรามีบริจาคเรื่องของวัสดุอุปกรณ์เรื่องของการเรียนเรื่องของคอมพิวเตอร์ให้โรงเรียนในเชียงใหม่ไปในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาก็หลายโรงเรียน อีกอย่างนึงคือรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเชียงใหม่ในวันนี้ แล้วก็ได้มาอยู่ในพื้นที่ของมหาลัยด้วยเพราะว่าตอนนี้กระแสเชียงใหม่ผมว่ากำลังมาแรงเลยนะครับลายกันดากับไข่ย้อยนะครับ
ก็อย่างที่เรียนไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจพลังงานอะไรอยู่ก็ตามเผอิญของเราเป็นถ่านหินบางบริษัทใหญ่ๆเป็นน้ำมันเนี่ยนะครับโดนกระทบจากเรื่อง ESG ทั้งหมดนะครับเราก็ต้องหาโอกาสที่ซ่อนอยู่ภายใต้ตรงนี้ว่าเราทำอะไรอยู่นะครับเผื่อจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่ทุกท่านนำไปคิดต่อแล้วก็อาจจะเป็นโอกาสนะครับที่นำมาสู่ ความเป็นไปได้ในการทำที่เชียงใหม่หรือภาคเหนือของประเทศไทย ประมาณนะครับจะมาจากธุรกิจถ่านหิน ในอินโดนีเซียในจีนในออสเตรเลียแล้วก็โรงไฟฟ้าถ่านหินที่อยู่ที่ระยองกับอยู่ที่ลาว นะครับแต่ตอนนี้สีเทาทั้งหมดเนี่ย เราจะปล่อยให้มันจบไป ทำใหม่ไม่ได้แล้วเพราะกู้เงินไม่ได้ ถูกไหมฮะถ้ากู้เงินไม่ได้